อืม
ฝั่งซ้ายเราไปอย่างเดียวได้ไหม
เหี้ยแท้ มีคนดูอีกเหรอ
มีอยู่ครับ เขาชอบเขาชอบ แม่เท่สุด
มาเข่าเตะ มึงเริ่มแจ็ค
ดูแม่ครับมาดูแม่บ้างครับพี่แจ็คหมดยกไปแล้วแต่คุณแม่ยังไปต่อครับ
แจ็คมึงวิ่งใหญ่ ไอ้เหี้ยมันมาชกมวย
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
แจ็คมึงเล่นท่านี้มึงเอามึงไปสอนมันเล่นเชือกสิ
เล่นเชือกเล่นเชือกเล่นเชือก
ไม่ใช่อย่างนี้
เนี่ยเล่นเชือกเล่นเชือก